อาป๋าซากำลังรีวิวการฝนมีด <laughs> บางละจัน มีดสองเล่มนี้เหล็กตัวไหนดีกว่ากัน
ตัวนี้
เพราะตัวนี้เป็นขี้เมี่ยงใช่ไหม
มึงมาเบิ่งเลย มึงลองจับเบิ่งเลยเลย
ชาติก่อนก็จะเกิดเป็นไทบ้านบางละจันเนาะ
แม่นอยู่
<laughs> รับจ้างฝนมีดด้วยนะครับ
ปลางามบ่มึงเอามือลูบบ่เมื่อค่อยๆลูบบ่บ่ลูบแบบนี้ลูบลูบขึ้น
งาม โอ้มันจะบาดเมื่อ โอ้คม
ระวังดีๆมึงกูเคยบาดมือมาแล้ว
คมคม
เผลอเลือบ่ได้เลยเหรอมึงเผลอนี่จวกทันที
อืม
บัดนี้เขาก็ต้องมาทำให้มันมีเสียงหวานๆนี่เพิ่นหวาน นี่แล้วเราหวาน
<laughs>
นี่เสียงหวานนี่
แสดงว่าได้ที่แล้วใช่ไหม
ได้ที่ ปาด เรา
<laughs>
ขอโทษเลย พูดอ่ะปาด บัดนี้เขาก็มาทำความสะอาดพวกดำๆนี่ออก
อืม
โดยการใช้หน้าหยาบ
อันนี้พวกเราไปใช้งานหนักใช่ไหม
ถางปลา
ถางป่าแล้วใช้ฟักลาบได้ไหม
ฝักลาบได้เลยล่ะนี่
ซอยซาเหรอ
แน่นอนชัว
ซอยซาไม่ได้หรอมันใหญ่โพด
แม่นยุ่นสิบาทมือ
นิ้วขาดเลยนะ
เขาก็มาทำความสะอาดทุกนี้ออกมาแล้วเราเอาผ้ามาเช็ดแห้ง
อืม การรีวิว
เก็บมีดแต่ละครั้งต้องเช็ดผ้าแห้งออกดีๆเขาจะมาเป็นสนิมแบบนี้
อืม ต้องลงน้ำมันไหม
เดี๋ยวกูจะเอาของกูมาฝนอยู่เรื่องนี้บ่ได้ฝน
บ่มีมีการลงน้ำมันบ่
บ่ต้องลง
ไม่จำเป็นขอให้เช็ดให้แห้งให้สะอาด
นะ เขาก็จะสวยงามเนี่ย
อืม
ดูนั่นเขาก็เริ่มสะอาดละ เห็นไหมนั่น
อืม
สวยไหมดูคมมองไงก็รู้ว่าคม
เหลือมากๆหรือยัง
เยี่ยมมากมาก
<laughs> โอ้เหลือมากๆแล้ว
เห็นไหมเราต้องทำความสะอาดเขาให้หน้าเขาหน้าใจ ฟากลาบหรือว่าต้องห่วงเลยเพื่อน
อืม เห็นปะ
แน่นอน
เสร็จแล้วผม ลองตรงนี้เข่งๆหน่อยเด้อแล้ว
โอ้บ่ได้
<coughs> เอาไป
ฟงฟงดงเลยได้คม คมกับพันเนาะ
ไม่ นั่นแหละเขาพญานาคไงก็อยากรู้
อืมใช่
เอามีอย่างในนกฮูกว่ะเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ดอกไม้
ไอ้ดอกไม้เนี่ยดอกไม้ประตูแจกันดินใต้ต้นไม้ใหญ่นะ
เออดอกไม้ประตูแจกัน
<laughs>
โอเค
เฉลยเนี่ยเฉลยให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยสิใครเข้าฝันได้ตัดผมทรงนี้
ฮะ
<laughs> ที่มาที่ไปของทรงผมอธิบายหน่อย
ผม ผมไม่อยากมีรูปแบบผมอยากเป็นตัวของตัวเอง
<laughs>
อยากผมอยากทำแบบนี้ เราไม่หล่อแต่ว่า
เล้าใจ
ไม่รู้
<laughs>
ต้องลอง โอเค
โอเค